โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย เป็นโรงเรียนสหศึกษา เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการอมรรัตน์ โพธิตาปนะ และรองผู้อำนวยการทั้ง สี่ กลุ่มบริหาร ที่มุ่งเน้นให้มีการบริหารจัดการเกี่ยวกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างรอบด้าน เสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับนักเรียน และมีการคุ้มครองนักเรียนอย่างปลอดภัยในทุกมิติ โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ สี่ ปี ที่สอดคล้องและตอบสนองต่อพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม กำหนดให้มีกลยุทธ์เกี่ยวกับการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อาศัยแนวคิดการบริหารสถานการณ์ การบริหารการเปลี่ยนแปลง และการบริหารวงจรคุณภาพ รวมถึงมีโครงการต่างๆ ที่มุ่งพัฒนาอย่างรอบด้าน ภายใต้กรอบแนวคิด เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา กล่าวคือ เข้าใจความแตกต่างและบริบทของผู้เรียนเป็นรายบุคคล เข้าถึงต้นเหตุของปัญหา เพื่อนำไปสู่การให้ความช่วยเหลือที่เหมาะสม และพัฒนาต่อยอดศักยภาพของผู้เรียนเป็นรายบุคคลอย่างมีประสิทธิภาพ อาศัยการบริหารอย่างมีส่วนร่วม ทั้งจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน นักเรียน และชุมชน โดยกำหนดบุคลากรและหน้าที่ความรับผิดชอบเป็น สาม กลุ่มอย่างชัดเจน ได้แก่ ทีมนำ ทีมประสาน และทีมทำ โดยใช้ ซี เอ็น อาร์ iCare Plus เป็นรูปแบบการบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน และดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนอย่างเป็นระบบทั้ง ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล สอง การคัดกรองนักเรียนโดยจำแนกนักเรียนออกเป็นนักเรียนกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา ซึ่งพบว่านักเรียนกลุ่มปกติมีจำนวนเพิ่มขึ้น ในขณะที่นักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหามีแนวโน้มลดลง สาม การส่งเสริมนักเรียน โดยนำสารสนเทศจากการคัดกรองนักเรียนมาใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เช่น กิจกรรมชิโนรสโอเพ่นเฮาส์ กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์พิชิตการสอบระดับชาติ รวมถึงส่งเสริมศักยภาพนักเรียนผ่านการประกวดแข่งขันความสามารถนักเรียน จนได้รับรางวัลอย่างหลากหลาย สี่ การป้องกันและแก้ไข โดยประสานความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก เช่น การสร้างความร่วมมือกับสถานีตำรวจนครบาลบางกอกน้อย อพปล ในการเฝ้าระวังพฤติกรรมไม่เหมาะสมในช่วงเทศกาลต่างๆ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ลดศูนย์ ร มส และมผ โครงการคูปองอาหารกลางวัน และการมอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีปัญหาด้านเศรษฐกิจ ห้า การส่งต่อเพื่อให้นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือตามความจำเป็นที่เกิดขึ้นอย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังเสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับนักเรียนผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมชิโนรสจิตอาสา กิจกรรมสืบสานองค์ความรู้คหกรรมศาสตร์สู่ชุมชน และกิจกรรมลูกวาสุกรีวิถีพุทธเป็นต้น รวมถึงมีการกำหนดมาตรการต่างๆ ในงานด้านความปลอดภัย สู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง จนได้รับรางวัลดีเด่น สอง ปีติดต่อกัน จากการเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ทั้งนี้ในการดำเนินงานเกี่ยวกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนอย่างปลอดภัยของโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการร่วมวางแผน ให้ข้อเสนอแนะ และจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับวินัยจราจร การพนัน และสารเสพติด จากสถานีตำรวจนครบาลบางกอกน้อย มีการสร้างเครือข่ายกับโรงพยาบาลศิริราช ในด้านการรักษาพยาบาล อุบัติเหตุ การตรวจสุขภาพ และรับบริการด้านจิตเวชของนักเรียน โรงเรียนเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถดำเนินงานด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยจัดให้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการต่างๆ มีการสร้างขวัญและกำลังใจในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มอบเงินตอบแทนการเยี่ยมบ้าน กิจกรรมโฮมรูมออนไลน์ อีกทั้งยังมีการกำกับ นิเทศ ติดตาม และรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ผ่านตามลำดับจนถึงผู้อำนวยการโรงเรียน จากการดำเนินงานด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ที่สอดคล้องกับนโยบายของสถานศึกษา และหน่วยงานต้นสังกัด ส่งผลให้เกิดผลสำเร็จดังนี้ หนึ่ง ด้านวิชาการ จากการดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้ผลการทดสอบระดับชาติ ทั้งในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีค่าคะแนนเฉลี่ยสูงขึ้น และร้อยละของนักเรียนที่ติดศูนย์ ร มศ และมผ ลดลงอย่างต่อเนื่อง นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาเพิ่มขึ้น อีกทั้งมีการติดตามนักเรียนที่ขาดเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ไม่มีนักเรียนที่ออกจากระบบการศึกษากลางคัน สอง การแก้ไขปัญหานักเรียนกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา ทำให้มีจำนวนลดลง ซึ่งเป็นผลมาจากการดำเนินโครงการห้องเรียนสีขาว และงานป้องกันแก้ไขปัญหาสารเสพติด โดยได้รับความร่วมมือจากศูนย์บริการสาธารณสุข สามสิบ วัดเจ้าอาม สาม การให้ความดูแล ช่วยเหลือ ปกป้อง และคุ้มครองนักเรียน โรงเรียนมีการจัดทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ทุน เป็นเงินกว่า สามแสนหกหมื่น บาท ให้ความดูแล ช่วยเหลือ และส่งต่อนักเรียนที่มีปัญหา ด้านการเข้าสังคม การถูกทำร้ายจากครอบครัว ปัญหาการมองเห็น เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความพร้อมในการเรียนต่อไป มีการกำหนดมาตรการผ่อนชำระค่าบำรุงการศึกษา ซึ่งเป็นผลมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีการให้ความรู้เรื่องเพศศึกษาก่อนวัยอันควร การตั้งครรภ์ในวัยเรียน และกิจกรรมป้องกันยาเสพติดเป็นต้น สี่ การได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ทั้งนี้ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย ตั้งเป้าหมายให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ เต็มความสามารถ โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นกลไกหลักในการประสานงานระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง และนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดการประสานพลังในการพัฒนานักเรียนต่อไป